สวัสดีค่ะ พวกเรา MC-Modern Comfort by M.Paishan จะจำหน่ายพัดลมอุตสาหกรรม ออกแบบระบบระบายอากาศ และติดตั้งพัดลมระบายอากาศครบวงจรค่ะ วันนี้จะมาแนะนำพัดลมที่ทางเรามีจัดจำหน่าย โดยพัดลมอุตสาหกรรมของเราจะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบหลักๆ ค่ะ ได้แก่ แบบระบายอากาศ แบบส่งลม หรือหมุนเวียนภายในอาคาร และแบบ อี แวป ค่ะ สำหรับแบบแรกคือแบบระบายอากาศ เราจะมีอยู่ สอง วัสดุหลักคือแบบโครงเหล็ก และแบบไฟเบอร์กลาสค่ะ โครงเหล็กจะมีจุดเด่นหลักเลยคือ ราคาถูกติดตั้งง่ายด้วยรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยม และมีหลากหลายขนาดให้เลือกค่ะ ในรุ่นโครงเหล็กนี้เราจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบย่อยค่ะ คือแบบสายพานและแบบขับตรงค่ะ ข้อดีที่แตกต่างกันเลยก็คือขับตรงเราไม่จำเป็นต้องซ่อมบำรุง maintenance อะไรเลยค่ะ โดยพัดลมโครงเหล็กสามารถติดตั้งได้เฉพาะแนวตั้งบนกำแพงเท่านั้น หรือจะติดตั้งกับชุดล้อเลื่อนเพื่อตั้งเป่าก็ได้เช่นกันค่ะ ถัดมาจะเป็นพัดลมระบายอากาศแบบโครงไฟเบอร์กลาสค่ะ จุดเด่นของพัดลมระบายอากาศรุ่นนี้เลย คือตัววัสดุเนี่ยจะแข็งแรงทนทานและเหนียวมากๆค่ะ ทนต่อแรงลม เป็นแบบ Direct Type มอเตอร์ขับตรง ไม่ต้องการการซ่อมบำรุงใดๆค่ะ สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบบนกำแพง หรือด้านบนหลังคาก็ได้เช่นกันค่ะ เนื่องจากมี Airflow ที่สูง และวัสดุมีความแข็งแรงทนทาน ทนแดดทนฝน และทนต่อไอสารเคมีกัดกร่อนค่ะ สำหรับการติดตั้งพัดลมบนหลังคา จะเหมาะสำหรับโรงงานหรืออาคารที่มีข้อจำกัดด้านพื้นที่ด้านข้างค่ะ คือไม่มี คือกำแพงเนี่ยติดกับโรงงานอื่น หรือไม่สามารถเป่าออกด้านข้างได้แล้ว การดูดออกทางหลังคาก็จะประหยัดพื้นที่ตรงกำแพงได้ค่ะ พัดลมรูปแบบที่สองจะเป็นพัดลมแบบส่งลมค่ะ แบบแรกจะเป็นพัดลมส่งลมโครงไฟเบอร์ ที่มีจุดเด่นเลยก็คือสามารถเป่าลมได้ยาวถึง ยี่สิบห้า เมตร เหมาะสำหรับโรงงานที่มีลายการผลิตแบบยาว หรือจะติดตั้งแบบเพิ่ม Fresh Air เข้ามาในอาคาร เติมอากาศจากข้างนอกเข้าสู่ภายในอาคารก็ได้เช่นกันค่ะ ตัววัสดุทำจากไฟเบอร์กลาส แข็งแรงทนทาน ทนต่อแรงลม ถัดมาจะเป็นพัดลมยักษ์ Big Fan หรือพัดลมแมงปอค่ะ จะมีดีไซน์ที่สวยประหยัดไฟได้ลมทั่วถึง ทดแทนพัดลมตัวเล็กๆตามเสาได้ มีหลายไซส์ให้เลือกค่ะ ครอบคลุมตั้งแต่พื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร จนถึง สามร้อยแปดสิบ ตารางเมตรเลย มาพร้อมกับหน้าจอ control แบบ touch screen ตั้งเวลาเปิดปิดเองได้ เหมาะสำหรับอาคารที่เป็นแบบเปิดหรือว่ามีอากาศไหลเวียนที่ดีค่ะ พัดลม อี แวป ของทางบริษัทจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ คือ หนึ่ง เป็นพัดลม อี แวป แบบลูกเต๋าสำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือจะดัดแปลงใช้สำหรับร้านค้าหรืออาคารที่ไม่ต้องการติดแอร์ก็ได้เช่นกันค่ะ โดยพัดลม อี แวป ลูกเต๋าจำเป็นจะต้องเดินคู่กับท่อดักเท่านั้นค่ะ ข้อดีของมันเลยเนี่ยคือเราสามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบค่ะ ทั้งแบบเป่าตรงๆ หรือจะเป่าตามจุด เป่าเป็นหัวจ่ายได้หมดเลยค่ะ โดยตัวพัดลมเนี่ยจะมีทั้งแบบเป่าลมด้านข้าง เป่าลมด้านบน และเป่าลมด้านข้าง ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของหน้างานค่ะ แต่หากหน้างานของท่านไม่ได้ใหญ่มากและไม่ต้องการเดินท่อดัก จะแนะนำเป็นรุ่นที่สามารถเป่าได้โดยตรงเลย จะเป็นรุ่น เอ็ม พี ซี เอ็ม สาม ค่ะ โดยไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดของพัดลม อี แวป ที่ทางบริษัทมีนะคะ สามารถติดตั้งได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบเจาะผนัง ชุดแขวนห้อยลงมาจากคาน หรือจะติดตั้งกับชุดล้อเลื่อนก็ได้เช่นกันค่ะ ตัวพัดลมด้านในจะมีลูกลอยตัดน้ำอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ ทำให้ท่านสามารถเดินท่อน้ำท่อไฟทิ้งไว้ได้เลยค่ะ หรือหากท่านใดมีอาคารกว้างๆ เป็นลานกว้างๆ อยากได้พัดลม อี แวป ตั้งเป่าในอาคารเลย เราทางเราแนะนำเป็นรุ่น เอ็ม พี เอส เอ็ม ห้า ค่ะ ซึ่งจะมาพร้อมกับใบพัดขนาด ห้าสิบ นิ้ว มั่นใจได้ว่าใหญ่ที่สุดในตลาดปัจจุบันค่ะ เป่าได้ไกลกว่า สิบสอง เมตร ปรับได้ สิบ ระดับ เหมาะสำหรับอาคารกว้างๆ ลานกว้างๆ ที่อยากได้พัดลมไอเย็นค่ะ เนื่องจากตัวพัดลมเนี่ยมีล้อเลื่อนสามารถเคลื่อนที่ได้ มาพร้อมกับถังน้ำบรรจุ สองร้อย ลิตร สามารถเติมน้ำหนึ่งทีแล้วก็ใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ นอกจากทางเราจะจัดจำหน่ายพัดลมอุตสาหกรรมแล้ว ทางเรายังรับทำแผง อี แวป แผงรังผึ้ง Cooling Pad สำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม โรงเรือน หรืออาคารต่างๆอีกด้วยค่ะ หากท่านต้องการบริษัทที่ให้บริการครบจบทุกเรื่อง ตั้งแต่ออกแบบติดตั้งจัดจำหน่าย ยันบริการซ่อมบำรุงหลังการขาย บริการ Subscribe รายปี ให้เราเข้าไปล้างรังผึ้งหรือเข้าไป maintenance พัดลม ทางเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลบริการครบทุกอย่างค่ะ พวกเราออกแบบหน้างานตามหลักวิศวกรรม โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ออกแบบตามความต้องการของท่าน ให้คำแนะนำตามจริง และให้บริการมานานกว่า สิบหก ปีค่ะ ปรึกษาเราได้ทุกช่องทางตอนนี้ค่ะ